สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอฟริกาใต้นะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องน้ำมันดีกว่า น้ำมันนวดค่ะท่านผู้ชม ได้น้ำมันนวดเป็นของร้านตัวเองแล้วนะคะ ก็เป็น Essential Oil นะคะ Essential Oil นะคะ ก็เป็นน้ำมันต่างๆนะคะท่านผู้ชมสำหรับงานนวดนะคะ เยอะแยะเลยนะคะโอ้อันนี้ก็พูดไม่ถนัดนะคะ ก็มีหลาย ๆ อย่างท่านผู้ชม น้ำมันธรรมชาตินะคะ นี่อันนี้ก็สั่งมาทดลองก่อนนะคะ แล้วก็ขวดเล็กๆ น่ารักท่านผู้ชม Essential Oil งาน้ำมันสำหรับนวดนะคะ ก็ครั้งแรกในการสกรีนเป็นชื่อร้านของตัวเองค่ะท่านผู้ชมครั้งแรกเลยนะคะ ขวดน่ารักมากเลยนะคะ ก็แจกน้องๆเลยนะคะ คนละหนึ่งขวดนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสำหรับบ้านนวดแอฟริกาใต้ของเรา นี่ได้น้ำมันตัวแรกแล้วนะคะ แฮปปี้มากค่ะ